Hi ทุกคน คลิปนี้นะริบบิ้นก็จะไปเรียนหรือว่าฝึกพิลาทิสค่ะกันที่โซฟิตสาขาเดอะไนน์พระราม 9 พิลาทิสนะคะก็คือการออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวค่ะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับ กล้ามเนื้อส่วนแกนกลางลำตัวหรือเรียกว่า core body นั่นเอง พิลาทิสอะอย่างที่ได้ทราบกันเนาะว่าแบบมีประโยชน์อย่างมากเลยก็คือจะช่วยทำให้ core body หรือว่ากล้ามเนื้อส่วนแกนกลางลำตัวค่ะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความยืดหยุ่นช่วยปรับสมดุลช่วยฝึกในเรื่องของการทรงตัวด้วยและก็ช่วยทำให้ผ่อนคลายและลดความเครียดได้ด้วย
ถึงแล้วค่ะที่โซฟิสสาขาเดอะไนน์พระราม 9 อย่างที่เห็นบรรยากาศเนาะมีความสะอาดแล้วก็กว้างค่ะ นี่ก็คือตารางค่าบริการนะคะ และที่เนี่ยเขาก็จะมีล็อกเกอร์ มีห้องอาบน้ำด้วยสามารถมาเรียนก่อนที่จะไปทำงานได้เลยนะเขามีถึง 10 สาขาด้วยกันค่ะ อุปกรณ์ทันสมัยมาก แล้วก็ในส่วนของการเรียนอ่ะจะเป็นการเรียนแบบตัวต่อตัวค่ะ กับคุณครูนั่นเอง ใครนะคะที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถมาเรียนได้ เรียนได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยค่ะ และคุณครูเขาถ่ายรูปสวยด้วยนะ เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์นะคะ ส่วนตัวริบบิ้นเองอ่ะก็มีอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ ซึ่งพิลาทิสอ่ะสามารถแก้อาการออฟฟิศซินโดรมแล้วก็มีท่าที่เน้นแก้เฉพาะจุดด้วย ไม่ว่าจะเป็นการปวดเอวปวดบ่าปวดหลัง หลังแข็งตัวตึงกล้ามเนื้อไม่ยืดหยุ่นนะคะ สามารถช่วยได้ก็จะช่วยสร้างความแข็งแรงค่ะ แล้วก็ปรับสมดุลร่างกายเพิ่มความคล่องตัวขึ้น ที่สำคัญนะจะช่วยทำให้ body ของเราสวยอีกด้วยค่ะ เป็นการฝึกการหายใจด้วยเนาะ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนหรือว่าฝึกพิลาทิสนะคะริบบิ้นแนะนำที่นี่เลยค่ะโซฟิตลองติดต่อไปได้เลย